สีขาวหายากนะครับกับตัว Altis New 1.6G ปี 2019.20 นะครับผมได้ตัวรถบอดี้สีขาวสุดคลาสสิกสวยๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้ราคาเพียง 499,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,500 บาทเท่านั้นนะครับกระจังหน้าของเขานะจะดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีให้แล้วนะครับล้อแม็กขอบ 16 เดิมโรงงานนะครับดิสเบรก4ล้อยาง Firestone ปี 2023 นะสภาพพร้อมใช้งาน เส้นสายต่างๆ บอดี้ต่างๆนะเดิมๆแบบนี้เจ้าของเดิมเพิ่มเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้ 4 จุดนะช่วยได้เยอะเลยเวลาถอยจอดนะครับผมสำหรับห้องโดยสารนะฮะตัวรถคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับแอร์แถว2ให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับแล้วก็ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายนะครับผมเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรประหยัดน้ำมันนะฮะเดินทางใกล้ก็ดีเดินทางไกลก็สบายนะครับผมภายในได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมแอร์ออโต้ดิจิตอลนะเกียร์ CVT แบบ 7 สปีดนะครับเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับนั่งสบายโอบกระชับได้ดีนะครับผมเป็นรถหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์นะตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนนะฮะเลขไมล์110,000นะแต่มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดทุกระยะนะใครสนใจรถมือ 2 คุณภาพดีประวัติชัดเจนนะอย่าพลาดคันนี้ติดต่อหน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ